โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StarAsTrO TAROT นะคะ วิงวิงวิงพลังงานบวกไหมทุกคนเช่นเคย Energy นี่เป็นพลังงานของราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์เมษนะคะ ก็ฝากทุกคนมาติดตามด้วยเนาะนะคะ เดี๋ยวไข่มาทยอยลงให้ แล้วก็รวมถึงคลิป random แล้วก็ pick a card อื่นๆด้วยนะคะฝากติดตามด้วยก็หนึ่งฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันตรงนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคน ใครต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวง ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะคะ มาดูพลังงานการไพ่ตรงนี้ Energy เซตแรกของคุณ ได้ Addiction Party Player นะคะ ก็ ต้องบอกอย่างนี้ว่า ถ้าสมมติว่า เมษบางคนเนี่ย โดยเฉพาะเมษคนโสดอะไรเงี้ยคือ เมษบางคนเนี่ยอาจจะมีพลังงานไป energy แบบ player หรือว่าหมายให้กับว่าใช้ชีวิตแบบ คือถ้ายังไม่ได้จริงจังในความสัมพันธ์หรือยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใครจริงๆก็คือ เหมือนเขาเรียกว่า enjoy ชีวิตอะไรอย่างนี้ไป แต่ว่าใครจะบอกงี้พลังงานเป็นไพ่กลับกันได้ก็คือว่า บางคนน่ะ เมษบางคนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวๆหนุ่มๆอะไรเงี้ยคือ ถ้าใครที่แบบว่า รอความรักจริงจังอะไรเงี้ยนะคะ ให้ระวังคนที่เป็น energy พวก player หรือว่า นักรักนักเล่นอะไรอย่างงี้นิดนึง นะคะ บางคนอาจจะได้เจอใครหรือได้เกี่ยวข้องกับใครจากทางโซเชียลจากทางคือเหมือนแค่กับว่าปาร์ตี้ การเจอผู้คน การออกงานสังสรรค์ การออกงานสังคมแล้วเจอผู้คนอะไรอย่างนี้ได้ รวมถึงอีกในหนึ่ง พลังงานของความรักบางท่านตรงนี้มี energy ของคนที่เกี่ยวข้องกับสารแบบว่า addiction อย่างเช่น พฤติกรรมแบบ ดื่มเบียร์เก่งๆ ดื่มเหล้าเก่งๆ หรือสูบบุหรี่จะอะไรเงี้ย คือมีคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ด้วยอาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าเป็นใครเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องกับชาวเมษบางท่านอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าบางคนรับได้ก็โอเค แต่ถ้าบางคนรับไม่ได้ก็ต้องดูว่า คุณจะเกี่ยวข้องหรือว่าจะตัดคนเหล่านี้ออกยังไงอะไรเงี้ย ทีนี้ มาดูพลังงานไพ่อื่นๆหน่อย งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์เมษ งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์เมษนะคะ งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์เมษ งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์เมษโอเค อย่างที่บอกก็คือว่าสำหรับใครที่มีในเรื่องของ addiction ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่า แอลกอฮอล์หรือ drugs หรือว่า addiction อะไรบางอย่างอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบว่าการเสพติดอะไรบางอย่างมากๆอย่างนี้ ก็จะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆด้วย คืออาจจะเป็นตัวคุณหรือเป็นใครเหล่านั้นของชาวเมษได้อะไรอย่างเงี้ย Open heart someone is expecting pet พลังงานตรงนี้มี energy ที่เขาเรียกว่า ใครบางคนอาจจะมีการคาดหวังอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นตัวเมษที่คาดหวังอะไรบางอย่างกับใคร คาดหวังการมีรัก คาดหวังการมีใคร หรือคาดหวังในตัวของใครบางคนที่อยู่ในใจ อะไรอย่างนี้ได้ด้วย หรือคาดหวังของการติดต่อจากใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอยู่ใน energy นี้ สำหรับใครที่เป็นคนโสดหลาย ๆ ท่านที่ปิดใจก็พยายาม open your heart แต่ต้อง open your heart ให้ถูกที่ถูกคนด้วย สำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงในช่วงแบบนี้ ขอให้ความรักกับสัตว์ โฟกัสหรือว่า give attention ให้กับสัตว์เลี้ยงที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอดูพลังงานความรักของชาวเมษหน่อย ไพ่ตรงนี้จะขึ้นยังไง พลังงานความรักของชาวเมษ Energy มีไพ่ Heart อีกแล้ว มีไพ่ Red Flag ขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นคือไข่มีความรู้สึกว่าดวงความรักของเมษบางคนน่ะ อิทธิพลชีวิตรักยังมี Red Flag อยู่ พลังงานมีไพ่ Let Go of Issue นะคะ ก็บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดคิดก็ไม่เป็นไร ปล่อยให้เวลามันทำงาน นู่นนี่นั่น ปล่อยให้เวลาจัดการ It's safe for you to love heart to conversation มีบางคนที่จะต้องเหมือนแบบว่า เปิดใจเพื่อคุยหรือว่าเปิดใจเพื่อเคลียร์กันกับใครบางคน สำหรับใครที่มาดูมาติดตามขอบคุณทุกคนมากๆยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ใครที่มาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กระดิ่งให้ใครหน่อยเนาะมาดูไพ่กันหน่อยว่าพลังงานจะเป็นยังไงบ้าง งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษ งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษนะคะ พลังงานจะเป็นยังไง งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์เมษ งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษ ว้าว ไพ่มี Energy The World บางคนเนี่ยเป็นพลังงานของเขาเรียกว่าเอเดนโลกเอเดนเอเดน เบาๆเสียงหน่อยได้ไหมคะเอเดน <laughs> พลังงานตรงนี้มีบางคนเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้ หรือเหมือนคล้ายๆกับว่ามันเป็นวงจรบางอย่างที่ชีวิตรักเหมือนคล้ายๆเป็น feel แบบ เมษบางท่านกับใครบางคนอาจจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่จบ เหมือนคล้ายๆกับว่า จบเพื่อ เหมือนคล้ายๆกับว่าเจอสิ่งที่ดีที่สุดหรือว่าการจบกับใครบางคนมันเหมือนเป็นทางเลือกหรือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในณ moment นั้นๆอะไรเงี้ยของสำหรับบางท่าน เอเดนครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอเดน แป๊บนึง อันนี้หน่อยสิ อันนี้ขอเก็บอันนี้หน่อย มันเสียงดังมากเลย เดี๋ยวหนูค่อยเล่นตอน daddy กลับบ้าน <laughs> I know. I know. And then come here, come here. This. Beep, beep. Yeah. Beep, beep. Beep, beep, beep. Come touch this. Mommy, mommy ดู YouTube ก่อนนะลูกนะ Mommy ดู YouTube ก่อน Energy ตรงนี้ไพ่พลังงานมาด้วย7ดาบด้วย คือบางคนเนี่ยแขจะบอกว่า บางท่านน่ะ ชาวเมษบางคนน่ะ ให้ระวังอย่างเช่น liar ค่ะ คือหรือว่า player คือคนที่ไม่ได้บริสุทธิ์ใจหรือว่าคนที่โกหก คนที่มีแบบเขาเรียกว่า จุดประสงค์บางอย่างที่ไม่ได้ honest ไม่ได้จริงใจจริงจัง ไม่ได้ตรงไปตรงมา หรือมีอะไรลับลมคมใน หรือมีการโกหกปิดบังหรือซ่อนเร้นอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของความคิดหรือว่าเป็นการกระทำหรือคำพูดอะไรเงี้ย คือมันจะมีอยู่ใน energy นี้ที่บางคนเนี่ยอาจจะมีพลังงานที่เกิดมาได้แล้วด้วยที่แบบว่าเป็นพลังงานเมษกับใครบางคนที่มี energy ของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นพลังงานคนแบบคนโกหก คนไม่จริงใจไม่บริสุทธิ์ใจอะไรเงี้ย อ่ะโอเคลูกปิ้วเนาะทีนี้พลังงานตอนนี้มันจะมีลักษณะของ energy ไพ่ลักษณะสามไม้เท้าด้วยคือว่าบางคนเนี่ยเป็นพวก เพราะว่าด้วยความที่ไพ่มี the world ด้วย คือบางคนอ่ะเป็นเมษที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้นะ หรือว่าเป็นเมษที่คุณเกี่ยวข้องกับใครแล้วเหมือนแค่ว่าคุณกับเขามีเหมือนแบบ physically apart หรือ emotionally apart Hi มันจะมีพลังงานของความแบบห่างหรือว่าความแบบรอคอยบางสิ่งบางอย่าง อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ energy มีไพ่พลังงานมีการอยากมีการเริ่มต้นหรือ new beginning ซึ่งบางสิ่งบางอย่างในอดีต ยังทำให้ใครบางคนผิดหวัง หรือ fail บางสิ่งบางอย่างเรื่องราวในอดีตความรักในอดีตหรือใครบางคนในอดีตทำให้คุณรู้สึก fail หรือผิดหวังในตัวใครหรือแม้กระทั่งผิดหวังหรือรู้สึกพลาดกับอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่ใน energy นี้ของพลังงานนี้ ทีนี้ มาดูไพ่ตรงนี้กันหน่อย เอเดนมาไม่ขออ่านไพ่ได้ไหมอะลูกฮึเฮ้ยทำ YouTube ไปเลี้ยงลูกไปยากมากเลย โอเค พลังงานตรงนี้มีไพ่มี10ดาบ ต้องบอกว่าใครจะบอกงี้ว่าหลาย ๆ ท่านตรงนี้คือ บางคนนะคะ ถ้ามันเป็นไพ่ทั่วไปเนี่ย บางคนให้ระวังอะไรอย่างที่เป็นลักษณะอย่างเช่น สุขภาพ การผ่าตัด หรือ การที่จะต้องดูแลร่างกายหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการไปไหนทำอะไรไม่น่าหรือรวมถึงอุบัติเหตุคือบางคนให้ระวังอะไรแบบนี้ด้วยสำหรับเมษบางท่านแต่มันไม่ใช่เมษทุกคนนะต้องบอกงี้ เพราะว่าอันนี้ใครจะอ่านแบบเน้นเป็นรัก แต่ว่าอยากจะแทรกพลังงาน general ด้วย เพราะว่า ไพ่ในวันนี้10เลข10อ่ะมันเป็น10ดาบกับ10ไม้เท้า ซึ่งมันยังถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะ negative อยู่สำหรับบางท่านที่เป็นเจ้าของไพ่เหล่านี้ และถ้ามันเป็นไพ่อย่างเงี้ย นั่นหมายถึงอะไร พลังงานความรักอะยังเป็นเหมือน เรื่องที่ค่อนข้างจะยากหรืออย่างเช่น คนโสดบางท่านของเมษในคลิปนี้ยังเป็น energy ที่รู้สึกว่าการหาคนจริงใจจริงจังอะยังรู้สึกยากอยู่ มันยังมีคนตรงนี้ที่ยังรู้สึกว่า โอเคคือ พลังงานความรัก การรอคู่ และรวมถึงการที่ใครบางคนรอใครกลับมาสำหรับบางกรณีอะไรอย่างนี้ มันยังมี energy ของความรู้สึกที่เหมือน บางคนจะมีประสบการณ์การถูกหักหลัง จากใครที่ไว้ใจอะไรแบบนี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคือ ใน moment แบบนี้บางคนอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาที่มันแบบขรุขระหรือตะกุกตะกักไปนิดนึงอะไรเงี้ย พลังงานตรงนี้ใครมีความรู้สึกว่าใครบางคน มีอิทธิพลของการส่องกันอย่างเช่นคุณอาจจะส่องหรือเช็คใคร หรือใครบางคนน่ะส่องหรือคอยเช็คคุณ เพราะมันมีไพ่ spy อยู่ตรงนี้ ทีนี้ energy พลังงานตรงเนี้ย มันมีความรู้สึกว่า ตัวคุณอยากจะมีโอกาสที่สามารถที่จะ open heart หรือใครบางคนอยากจะมีโอกาส open heart ให้กับคุณได้ หรือตัวคุณอยากจะมีโอกาส open heart ให้กับใครได้ หรือการรอจังหวะบางอย่างที่สามารถที่จะกล้าที่จะเปิดใจให้ใคร หรือกล้าที่จะให้โอกาสใครอะไรเงี้ยและรวมถึงการที่คู่รักบางคู่ มันจะมีคู่รักบางคู่ที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็น feel แบบ รอการหวนคืนคืนดีด้วย พอไพ่แบบนี้มันเป็นพลังงานของ energy ของการหมายให้กับว่า การ reunion การคืนดี การกลับมาเป็นคู่รักที่ดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือมันมีอยู่ใน energy นี้ และที่สำคัญคือใครจะบอกว่าสำหรับคนโสดบางท่านที่ยังรู้สึกว่าความรักมันยังยากเลยก็ตามแต่ ขอให้อดทน ขอให้หมายให้กับว่า let go issue คือปล่อยให้เวลามันทำงานนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องของความรักบางคนเนี่ย ดวงแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกันนะไทม์ไลน์ระยะเวลาแล้วก็ที่สำคัญคือบางคนน่ะ ความรักกว่าจะลงตัวใช้เวลานานมากๆนะคะ บางคนเกินแบบ เขาเรียกว่าไงอะ บางคนเกินช่วงอายุที่เหมือนรู้สึกว่าโอเค บางคนมี mindset ว่าฉันอยากแต่งงานประมาณช่วงนี้ ฉันอยากมีลูกประมาณช่วงนี้ แต่บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางท่าน ทีนี้ใครขอดูไพ่พลังงาน energy ในเซตนี้หน่อยว่าไพ่จะขึ้นอะไร พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์เมษ งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลม เป็นเมษเดียวกับเมถุนตุลกุม โดยเฉพาะพลังงานมีราศีเมถุนอยู่ตรงนี้ด้วย มันมีพลังงานคู่รักที่มีปัญหาอยู่ตรงนี้สำหรับเมษกับใครบางคนในเจ้าของคลิปเนี้ยค่ะ คือตัวคุณอาจจะรอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรักหรือแคร์เขาอะกลับมาเป็นคู่ที่ดีต่อกันสำหรับบางกรณีหรืออีกในนึงคือ เป็นพวกเขาเหล่านั้นต้องการหรือรอคุณกลับไปเป็นคู่ที่ดีกับเขา ถึงแม้ว่ามันจะมี energy ความรู้สึกถึงการถูกหักหลัง การมี energy ของความยากหรืออุปสรรคอะไรบางอย่าง หรือเรื่องราวที่ค่อนข้างจะ hurt หรือ pain อยู่ตรงนี้ ความรักของชาวเมษความรักของชาวเมษนะคะ ขอดูไพ่หน่อยพลังงานความรักของชาวเมษความรักของชาวเมษ ไพ่มี Hermit ด้วย คือ ต้องบอกว่าอิทธิพลตรงนี้มีไพ่10ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้ว10ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้ว เป็นพลังงานที่ energy ค่อนข้างจะมีอิทธิพลความรักที่ใครบางคนมีพลังงานที่เหมือนแบบชีวิตรักที่มันฝืด ชีวิตรักที่มันช้า หรือล้าหรือเหนื่อย มีอุปสรรค มีการรอคอย มีการมองหาโดยเฉพาะคนที่แบบส่องกันหรือรอคอยกัน งานตรงนี้มี energy ของคนที่รอการคืนดี reconciliation กันอยู่ตรงนี้ด้วย อิทธิพลตรงนี้อย่างที่บอกคือ บางคนตรงนี้ให้ระวังพวก energy player ด้วยนะ หรือคนที่เหมือนแบบว่า เหมือนคนที่แบบในปัจจุบันหรือในอดีตอันใกล้ที่ผ่านมาตรงนี้นะคะ มันยังมีคนที่เหมือนแบบว่า ยังไม่ได้หยุดอยู่ที่ใครคนใดคนเดียว หรือยังไม่ได้หยุดที่เธอคนเดียวอะไรเงี้ย มันมีอยู่ในจริงเพราะว่าไพ่พลังงานแบบนี้มันเหมือนคล้ายๆลักษณะ player ทีนี้พลังงานมีไพ่ energy ถ้วยด้วย ถ้วยเนี่ยบางครั้งมันจะเป็นลักษณะของ love หรือ apologize หรือการขอโทษ การบอกความรู้สึกอะไรหลายอย่างนู่นนี่นั่น ที่ใครบางคนอยากจะบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ว่าจะเป็นตัวคุณ อยากบอกให้ใครได้รู้หรืออยากขอโทษใครหรืออาจจะเป็นใครบางคนอยากจะบอกให้คุณได้รู้ความรู้สึกหรือขอโทษคุณนู่นนี่นั่น โดยเฉพาะถ้าเป็นพลังงานของคู่รักที่มี energy แบบว่า มีพลังงาน10ดาบ มีพลังของการหักหลัง มีพลังของการทำผิด หรือทำพลาดมากๆ มีพลังงานของการที่เป็น energy แบบ คนโกหก คนนิสัยไม่ดี คนเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ย มันมีอยู่ใน energy นี้ ดูพลังงานความรักความบัญชาราศีและทางจันทร์ดาวศุกร์ เมษ พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์เมษหน่อยค่ะพลังงานเป็นไง ให้ยิ้มให้กล้องเหรอลูก ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์เมษโอเค เนี่ยพลังงานมีไพ่หน้ากากด้วยนะคะ มีไพ่หน้ากาก เพราะฉะนั้นหน้ากากคืออะไร หน้ากากนะมันก็จะเป็นพลังงานแบบการใส่หน้ากาก การใส่หน้ากากบางครั้งคือมันเป็นการเหมือนแบบว่าอย่างเช่น pretending การเสแสร้ง การซ่อนความรู้สึก การไม่ได้แสดงออกความรู้สึกจริง ๆ หรือการมีการแบบเสแสร้งปิดบังอะไรบางอย่าง หรือการจะเรียกว่าการโกหก การ ไม่อยากจะใช้คำนี้เลยแต่ว่าภาษาไทยก็คือเหมือนคล้ายๆกับบางคนที่มีความแบบ แหลหรือแถหรือปิดบังหรือโกหกหรือไม่บริสุทธิ์ใจไม่จริงใจอะไรเงี้ยได้ด้วย เพราะว่าอะไรไพ่ในวันนี้ energy มี พลังงานมี snake not enough paradise นะคะ คือ อิทธิพลตรงนี้สำหรับใครที่มีพลังงานคู่รักที่ดี ก็พยายาม enjoy ช่วงเวลาดีๆให้กัน แล้วก็แคร์กัน สร้างความสุขให้กันให้มากๆเพราะด้วยความที่ว่า คือไพ่มันมี lover กับสองถ้วยอะ่ะ มันมีบางคนที่มีพลังงานของการมีคู่ หรือว่ามีดวงที่มีคู่ได้ แต่มันยังมีบางท่านที่เป็นเมษเจ้าของตรงเนี้ย ที่เป็นไพ่ตรงเนี้ยใครมีความรู้สึกว่า โดยเฉพาะใครที่เป็นเจ้าของพวกไพ่พลังงาน10ดาบ10ไม้เท้าเลยพวกเนี้ย red flag ในชีวิตรักของคุณยังมีอยู่ issue ในชีวิตรักของคุณที่มัน out of control มันยังมีอยู่ แล้วไพ่มันมีพลังงาน not enough กับ snake เพราะฉะนั้นคือ มันจะมีพลังงานความสัมพันธ์ที่ใครบางคนยังไม่พอดีเพื่อใครเขาเรียกขอโทษนะใครบางคนที่ยังไม่พอดี กับใคร ใครบางคนที่รู้สึกว่าบางทีคือเหมือนยังไม่พอ ยังไม่หยุด หรือเป็น energy ที่ความรักความสัมพันธ์ทำให้รู้สึกแบบ เขาเรียกว่ารู้สึกน่าหงุดหงิด รู้สึก เป็น energy ของความหึงหวงได้ด้วย นู่นนี่นั่นของอีโก้ได้ด้วยของพฤติกรรมหรือนิสัยที่ไม่ดีสำหรับบางท่านบางคน energy มีไพ่มี snake ด้วยคือ snake เนี่ยลักษณะแบบนี้มันเป็นลักษณะของ energy เขาเรียกว่า จะเรียกได้ว่า บุคคลอื่น ๆ ที่เป็น other woman หรือ other man ก็ได้ ที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงอีกคน ผู้ชายอีกคน ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของใครบางคนมี energy ของการเหมือนรู้สึกถูกหักหลังหรืออะไรอย่างนี้ ได้ด้วยหรือคู่แข่งในชีวิตรัก หรืออุปสรรคในชีวิตรัก หรือการที่พลังงานความรักของบางท่านตรงนี้ยังรู้สึกถึงการเป็นการแข่งขันอยู่ นะคะ ก็ในวันนี้คือพลังงานของ Energy แม่ในคลิปวันนี้ ก็ฝากทุกคนมาติดตามด้วย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันตรงนี้กับใคร เดี๋ยวจะเอาคลิปอื่นมาให้ แล้วก็เอาราศีอื่นมาให้อีกนะคะ ก็ไปก่อน ในวันนี้ <laughs> มีคนมาก่อกวนอยู่ตรงนี้ ในเวลาอัดคลิปเนี่ยยากมากเลยโอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ